ทุกคนเคยเห็นภาพแบบนี้ไหมฮะ ภาพที่เป็นรถไฟ3 generation มาพร้อมกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แยกหัวหมากแล้ว แล้วก็อยู่กับดอนด้วยไง
สวัสดีครับ
<laughs> ช่างภาพชื่อดังแถวนี้ <laughs> ดอนเป็นใครอ่ะแนะนำตัวหน่อย
ครับดอนอมาตยกุลนะครับ เป็นเจ้าของ IG ดอน AMTYKL ครับผม เป็นคนที่ชอบถ่ายภาพแนว Cityscape แนว Urban ครับผม
ส่วนใหญ่ก็ตามอินสตาแกรมมาจากคนนี้เลย แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มานี่เห็นปะรถไฟผ่านไปแล้ว
ใช่
แล้วมันจะมีจังหวะที่รถไฟอ่ะมาพร้อมกัน3ขบวน
ใช่
ด้วย มันเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะหาได้ยากอยู่เหมือนกันในกรุงเทพอ่ะ
หาดูยาก
ก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะมาลองเก็บภาพนี้กัน
ไป
แล้วตอนนี้ก็ลมแรงด้วย <laughs> เหมือนฝนจะตกแล้วด้วย ไปถ่ายรูปกัน
ไปไป
นี่เราขยับมาจากเมื่อกี้ก็คือ นิดเดียว นิดเดียวก็ถึงแล้ว มุมที่เห็นรางรถไฟที่เป็น
รถไฟไทย
รถไฟ
โมโนเรล
เอามาเร็วใช่แล้วก็
ใช่ แล้วก็มี Airport Link
Airport Link มีทริคไงบ้างฮะ
ก็จริงๆอ่ะแบบว่าตามพวกสถานที่อย่างเงี้ยแบบสกายวอล์กหรือว่าสถานี BTS อ่ะแนะนำว่าอย่าเอาขาตั้งมาตั้ง ให้ใช้เป็นแบบเป็นอันเนี้ยเป็น clamp เป็นตัวยึด
ดีกว่า
ใช่จะดีกว่า เราเอาแบบ clamp มายึดกับตรงราวเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมัน
ดูไม่เอิกกระเลิกด้วย เพราะว่าถ้าเอาขาตั้งใหญ่ๆมามันต้องโอ้โหอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ระหว่างนี้เราก็ต้อง รอรถไฟฮะ รอ เมื่อไหร่จะมา3 ขบวนพร้อมกัน
ต้อง
ซึ่งเราสามารถเช็คได้จากในแอปด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ก็เช็คแบบตามเว็บไซต์ของรถไฟก็ได้ครับจริงๆสองขบวนข้างบนอ่ะโมโนเรลกับ Airport Link อ่ะมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วอันข้างล่างเนี่ย
รถไฟไทยมันนานๆมาที
นานๆจะมาทีใช่
หลักๆก็น่าจะต้องยึดจากข้างล่างเป็นหลัก
ใช่แล้ว
ดีกว่า ตอนแรกว่าจะเอาขาปลาหมึกมาแต่แบบขาปลาหมึกมันไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ใช่ใช่มันลื่นเว้ย
เรามีแผนสำรองฮะในกรณีที่มาไม่ครบ3คันเราก็จะตั้งกล้องที่เดิมแล้วเราก็จะไป
ใช่
Photoshop เอาทีหลัง ดีกว่า อย่างเงี้ยสมมติมาอันแรกแล้ว
อืม เนี่ยสมมุติถ้าแบบถ้าเราขี้เกียจรอใช่ป่ะเราก็ถ่ายไว้เลยก็ได้ครับ
ไปเลยแล้วเราค่อยไป
ค่อยไปซ้อนต่อเอาใช่ครับ
ต่อเอา เสียวเสียวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันยึดอยู่กับที่ไม่เป็นไรผมเคยมาถ่ายแล้วใช้ตัวนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
โอ้ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะในการรอเขาบอกว่าเวลาที่เรารออะไรแบบนี้มักจะนานเสมอเวลาเราตั้งใจรอเราก็หาอะไรอย่างอื่นทำดีกว่าเขาบอกว่ามี
ใช่
challenge หนึ่งมา
ฟรีมาก
ยามที่ดูกล้องวงจรปิดงงงงงง <laughs> แล้ววันนี้นะฮะก็มี challenge จากคนที่คุณก็รู้ว่าใครเขาท้ามาว่าให้ drip กาแฟในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มีนี่ ถ้วย drip ชากาแฟ ชา drip เหรอ กา drip ไม่ใช่ชา drip ที่ drip กาแฟเอ้ามาสองอันทำไมเนี่ยกาแฟกระติกน้ำ ตรา YouTube อันดับแรกก็คือเราจะเอากระดาษ drip กาแฟลงก่อนใช่ไหมถ้าตามที่อ่านมานะเขาบอกว่าให้เราอะล้างกระดาษก่อนรอบหนึ่งแล้วก็เอากาแฟ มาใส่ เปื้อนมือ โอ้เช็ดเหงื่อไปแล้ว เช็ดเหงื่อไปแล้วอันหนึ่ง โอเค อ้าว น้ำเย็น น้ำเย็นอ้าวมันต้องใช้น้ำร้อนนี่ปกติอะใช่ไหม โอ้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  มันโนเร็วมาคันแล้ว ประมาณนี้แล้วกันรีบแล้วนะ เอ้า มันไม่ได้อ่ะมันต้องน้ำร้อนๆ แล้วก็ให้ตัวกาแฟมันไหลลงไปใช่ไหม เนี่ยพอกลายเป็นน้ำแบบน้ำอุณหภูมิปกติอ่ะมันไม่ร้อนพอเห็นปะ มัน
เร็วปะเนี่ย
<laughs> เร็วดิ นะอุ
ได้ไหม
อุอุอะอุอะอุ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะ มันจะกินได้ปะวะ ปกติดอนเคยดริปกาแฟปะ
ไม่ค่อยพี่
ไม่ค่อยใช่ปะ
ใช่ใช่
มันก็ฝืนอยู่เหมือนกันนะเอาจริง
ฝืน
รถไฟมายังโอเค
ยัง
กาแฟมันเก่านี่วะ ชาชัดๆมันยากกว่าที่คิดนะเนี่ยมันแอบลำบากกว่าที่คิดสรุปไปแล้วก็คือ challenge นี้นะครับมาจาก UC โตเกียวคัปป้านะครับเขาก็ท้าเจมาให้มาลองดริปกาแฟในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง <laughs> ยากเกินอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของน้ำก็ต้องอุณหภูมิถึงร้อนถึงใช่ไหมเราถึงจะละลายตัวกาแฟได้แล้วก็ตัวเรื่องของกาแฟเนี่ยเราใช้กาแฟแบบบดธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ได้เท่าไหร่เรื่องของดริปตรงนี้ด้วยไม่มีใครเข้ามาดริปตรงนี้กันนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือระยะเวลาใช่ไหมเวลาดริปกาแฟเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการดริปแล้วก็รอเวลากินกาแฟดริปเนี่ยเขาจะใช้เวลานานมากอย่างเช่นแบบ15นาทีถึงจะแบบได้แก้วหนึ่งเพราะว่ามันต้องรอ warm ต่างๆอะไรนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างที่จะ <sighs> ลำบากเลยแก อันนี้บอกวิธีที่แบบว่าถ้าคนไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องมาก็คือก็ต้องทำใจหน่อยตรงที่ว่าไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นก็เลยใช้ตรงที่เป็นตารางตรงกิจ9ช่องอ่ะให้มันตรงกับเสาไฟฟ้าตรงนี้ ปรับภาพใน Photoshop อีกที <laughs> ให้มันเท่ากันไปถ่ายอะไรอย่างนี้แล้วรอนานเหมือนกันป่ะบางที
บางทีก็รอเป็นชั่วโมงนะครับแล้วแต่
พระอาทิตย์ตกอะนะอย่างเงี้ย
เออใช่เออเราอยากได้ภาพที่ดีมันก็ต้องรอจังหวะ
มีแบบว่าเห็นไปถ่ายที่นครปฐมอะตรงนั้นอะก็สวย
ใช่ครับคนที่ชอบถ่ายแบบ landscape cityscape เงี้ยมันก็ต้องแบบว่ามีความอดทนนิดนึง
<laughs> เออจริง
เหมือนเช่นการ drip กาแฟเป็นต้น
A few moments later.
มาแล้วฮะ สัญญาณ เลิกงามยามดี
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
<laughs> เสียงที่คนขับรถรู้สึกว่า ไปเร็วๆไปเร็วๆ <laughs> โห นี่เป็นไงพลังขับเคลื่อนด้วย 20 แรงไก่ ความอยากได้2แพลตฟอร์มพร้อมกัน <laughs> แนวตั้งด้วย รูปภาพด้วย ก็คิดว่าน่าจะได้แหละ
ได้
นะ เรารอมาเกือบครึ่งชั่วโมง ตรงเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปสรุปรูปกันข้างล่าง
ได้ครับ
รูปที่เราได้มาเนี่ย มีโอกาสไหมที่มา3คันพร้อมกัน
จริงๆมันมีครับแต่ว่าแบบมันเป็นโอกาสที่แบบว่าเราไม่สามารถบอกได้อะ
มันมีปัจจัยหลายอย่างใช่ไหมใช่
อย่าง แต่บางทีถ้าแบบ late มันก็มาตรงกันได้นะอย่างรอบที่แล้วที่จอนถ่ายอะมันก็มาพร้อมกันเพราะว่า late นี่แหละเพราะรถไฟข้างล่างมัน late มันก็เลยมาพร้อมกัน
อ๋อ มันเป็นโอกาสที่แบบ
นิดน้อยนิด
พูดถึงเรื่องกาแฟเมื่อกี้ดีกว่า กาแฟเมื่อกี้ก็คือกินไม่ได้เลย
อืม
มันต้อง
ใช่
มีอะไรหลายอย่างที่ใช้ของดีๆหน่อย ของพร้อมหน่อย แต่บางอย่างที่เขาสร้างมามันก็มีดีอยู่แล้วไง
อย่าง UCC โตเกียวคัปป้าเนี่ย drip ง่ายได้ทุกที่ เป็นกาแฟ drip พร้อมดื่ม ผลิตด้วยมาตรฐานจากญี่ปุ่น มีความใส่ใจและพิถีพิถันทุกขั้นตอน คัดสรรด้วยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์นานกว่า 90 ปี
มีด้วยกัน 3 รสชาติ
รส Rich Black เอาใจสายเข้ม หอมเข้มเมล็ดกาแฟคั่วบดหวานน้อย คอกาแฟดำเนี่ยชอบแน่นอน กับอีกรสหนึ่งก็จะเป็นรส Rich Latte รสกลมกล่อมดื่มได้ทุกวัน ตอนนี้เนี่ย UCC เขามีchallenge สำหรับสาย drip เพียงแค่ถ่ายรูปดื่มกาแฟ UCC โตเกียวคัปป้ารสชาติใดก็ได้ ในสถานที่สุดเซอร์ไพรส์ลุ้นรางวัลใหญ่ ตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่น 2 ที่นั่งจาก UCC ไปเลยข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ
ติดตาม
UCC Thailand นะครับ
สรุปรูปนี้เป็นไงบ้างฮะ ความยาก
ก็
ง่าย ดอนคิดว่าไง
มันยากระดับหนึ่งอะเพราะว่าเราต้องรอจังหวะโอกาสมันอาจจะมาแบบแค่เนี้ยนิดเดียวแบบว่าอาจจะแบบไม่ถึง 10% อะไรเงี้ยเวลาเราถ่ายเพราะฉะนั้นก็บางทีก็เอา Photoshop เข้ามาช่วยได้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับด้วยการซ้อนภาพรถไฟทั้ง3อัน
เออ ก็จริงมันก็ง่ายกว่าเยอะ แล้วบางทีถ้าเราได้จังหวะนั้นเลยจริงๆ
ใช่
มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราถ่ายได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ Photoshop จะไม่ภูมิใจก็ได้เหมือนกันอ่ะมันก็ได้เหมือนกันอ่ะมัน
ก็ได้เหมือนกัน แต่แบบความรู้สึกมันอาจจะแตกต่างกันเนอะ
<laughs> นิดนึงประมาณนี้สำหรับมุมถ่ายรูป 3 รถไฟ 3 Generation นะฮะ ฝาก IG ดอนด้วยนะครับ นี่ขึ้น IG ฮะ
ครับ
ไปกดติดตามกันได้
IG ดอน AMTYKL ครับผม
ปกติ
ไปติดตามกันได้
คนอ่านว่าโดนน้ำตี้จะโกรธปะ
กด
<laughs>